สุภัททะ ความสามารถในการรู้ตื่น คือพุทธะ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
เส้นทางที่ผู้รู้ตื่น เดินตามไปนั้น คือพระธรรม
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ความตั้งใจจริงของเจ้า การตั้งสติของเจ้า การรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ภิกษุทั้งหลาย หากว่าพวกท่านมีข้อสงสัย หรือมีความสับสน ในหลักธรรมของเรา จงถามเรามาเลยตอนนี้ จงอย่าพลาดโอกาสนี้ ภิกษุทั้งหลาย หากมีข้อสงสัยบนเส้นทางของเรา จงพูดออกมาได้
น่าอัศจรรย์นักตถาคต ท่านพูดซ้ำไปมาตั้งหลายครั้ง แต่ไม่มีใครถามอะไรเลย ข้าเชื่อใจเหล่าภิกษุทั้งหลาย ข้าเชื่อใจในความเป็นสงฆ์ ข้ารู้ว่าพวกเขาเข้าใจในหลักธรรมของท่าน ไม่มีใครสงสัยเส้นทางที่ท่านแสดงเพื่อไปสู่ ความจริงอันนิรันดร์เลย ทุกคนจะต้องถึงนิพพานหากเดินทางนี้
อานนท์ เจ้ากำลังพูดถึงศรัทธาของเจ้าเองอยู่ แต่เราใช้ชีวิตของเรา อยู่กับศาสนา เรารู้ว่า ภิกษุที่นี่มีศรัทธาล้นเหลือ กับสามสูตรที่เราให้ไว้ ภิกษุรูปใด แม้ฝึกฝนในหลักธรรมน้อยที่สุด ก็มีโอกาสเข้าสู่นิพพานได้ ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่ อัน เป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।